สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures นะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ปรับบวกขึ้นมาได้ หกจุดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสี่ศูนย์ นะคะ โดยมีความผันผวนระหว่างวันในช่วงแรก รับข่าวกรณีที่นายกรัฐมนตรีของกรีซออกมากล่าวว่าจะเจรจากับเจ้าหนี้ภาคเอกชนให้สำเร็จภายในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นไปได้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ หลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงนะคะ ตามค่าเงินยูโรที่ร่วงลงมานะคะ เนื่องจากมีความกังวลว่าโปรตุเกสอาจจะต้องขอความช่วยเหลือรอบสองเช่นเดียวกับกรีซนะคะ แต่ราคาก็สามารถกลับขึ้นมาปิดบวกได้ หก เหรียญนะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ค่าเงินยูโรยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจัยที่สนับสนุนให้ราคาทองคำปรับบวกขึ้นมาได้ตลอดเดือนมกราคมก็คือการแข็งค่าของเงินยูโร แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ทั้งสองปัจจัยก็ดูมีแนวโน้มที่จะอ่อนแรงลงในช่วงนี้ ในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ ก็เป็นผลจากการที่อิหร่านเนี่ย เจรจากับ ไอ เอ อี เอ นะคะ เกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน นอกจากนั้นนะคะ ผลสำรวจของรอยเตอร์ก็บอกว่าการผลิตน้ำมันในกลุ่ม โอเปก ในช่วงเดือนมกราคม เพิ่มสูงขึ้นในรอบกว่า สาม ปีนะคะ เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบกว่า สาม ปี ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลง ส่วน ในอัตราในอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ประเด็นในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนปรากฏว่าค่าเงินในเอเชียปรับตัวสูงขึ้นนะคะ อย่างเช่นเงินเยนญี่ปุ่นแข็งค่าขึ้น เงินรูปีของอินเดียแข็งค่าขึ้น เงินฮ่องกง เงินดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็เงินบาทแข็งค่าขึ้น เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำนะคะ เพราะว่าราคาทองคำก็จะมีราคาถูกลงเมื่อคิดเป็นสกุลเงินในเอเชียก็จะทำให้มีความต้องการทองคำเพิ่มขึ้น แต่ ประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียก็ไม่ต้องการที่จะให้ค่าเงินของตนของตัวเองแข็งนะคะ โดยเฉพาะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็อาจจะมีการแทรกแซงค่าเงินเยน ซึ่งการแทรกแซงค่าเงินเยนเนี่ยก็จะมีการเทขาย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็จะมีผลทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็ถ้า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงก็จะทำให้ราคาทองคำปรับสูงขึ้น ส่วนปัจจัยลบก็คือการที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็จะทำให้ความต้องการซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ซบเซาลง รวมถึงราคาทองคำด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจ ของเยอรมนีที่ประกาศออกมานะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ก็คืออัตราการว่างงานเนี่ยลดลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ แต่ตัวเลขอัตราการว่างงานของอิตาลีก็พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ แปด ปีนะคะ โดยรวมแล้วอัตราการอัตราการว่างงานในกลุ่มยูโรโซนเพิ่มขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ระดับ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะ ออกมาไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็คือราคาบ้านปรับตัวลดลงมากกว่าคาด ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวลดลงมานะคะ อยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็แย่กว่าคาดนะคะ ส่วนต้นทุนการจ้างงานก็ใกล้เคียงกับที่คาดการไว้นะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อก็ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็คืออยู่ที่ หกสิบจุดสอง นะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ ทางกราฟ ในราย ถ้าเราดูกราฟทองคำในราย สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะ สู่บริเวณแนวรับนะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เส้นค่าเฉลี่ย เส้น มี มีแนวรับนะคะ ที่ บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ สำหรับกราฟใน ราย สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็ยังมองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไซด์เวย์ออกด้านข้าง ถ้าเราดูกราฟในราย อันนี้เป็นกราฟในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าชนแนวต้าน บริเวณนี้อยู่นะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นกรอบแนวแนวต้านในรายสัปดาห์ที่เราให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยก็ยังมองว่าเป็นกรอบแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ โดยปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำที่ให้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมก็คือราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นนะคะ ค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยมันก็ดูอ่อนแรงลงมานะคะ กรอบการขึ้นของราคาทองคำก็ค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ ในราย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ที่เข้าลงทุนใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่เราให้กรอบไว้ว่าถ้าถึงแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยก็ให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรเมื่อชนบริเวณแนวต้านดังกล่าวเนี่ยก็ค่อนข้างมีสูงนะคะ โดย Stochastic ก็ขึ้นมาอยู่ที่ในเกณฑ์สูงนะคะ อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงก็อยู่ในเกณฑ์ Overbought นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรบริเวณแนวต้านก็มีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เปิดลองไว้นะคะในช่วงที่ราคาอ่อนตัวก็ให้ปิดทำกำไรที่แนวต้านนะคะแล้วก็ลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าแนวรับก็มีตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะในช่วงนี้ ซึ่งก็อาจจะรอให้ลงมาลึกๆนิดนึงนะคะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะแล้วก็ค่อยเปิดลองเข้าเข้าไปซื้อ ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะไซด์เวย์ออกด้านข้างเพราะฉะนั้นขึ้นขายนะคะลงซื้อนะคะ เราก็ยังมองเป็นลักษณะนี้อยู่ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำ สำหรับ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ